สวัสดีครับเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories ครับวันนี้พบกับ All New Velo Sport 2015 นะครับ GT Premium ขับ 4 ก็ติดตั้ง 6 รายการนะครับ มีโช้คค้ำฝากระโปรง ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ของที่ร้านเป็น High Pressure นะครับ เปิดได้กว้างเปิดได้สูงกว่า แล้วก็เปิดแบบ 2 ระดับนะครับ ตัวนี้ เวลาเปิดขึ้นไปก็จะเป็นโช้ค 2 step นะครับ ยกขึ้นมาครึ่งหนึ่งฝากระโปรงจะเปิดขึ้นเองนะครับ เปิดได้กว้าง service งานได้สะดวกนะครับ เช็ดรถอะไรได้ต่างได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็มีติดจอ Android ตัวรองท็อปนะครับ Ram 8 2K กล้องบันทึกซึ่งใหม่ A500S หน้าหลัง Wi-Fi นะครับ แล้วก็เปลี่ยนบูชเกียร์รวมทั้งบูทนุ่ม ด้านข้างนะฮะ แล้วก็จะมี USB ชาร์จ เดี๋ยวไล่ดูกันไปนะครับ อันนี้กล้องตำแหน่งกล้องบันทึกด้านหลังก็จะติด ซ่อนตรงนี้ ร้อยสายไปด้านหน้านะครับ เลาะไปทางด้านบน เก็บงานให้เรียบร้อย
ใส่ได้แน่
แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวบุนุ่ม ตัวโซนเกียร์นะครับ
ถ้าขนาดใหญ่
เดิมเนี่ยเป็นแค่พลาสติกอันนี้มันก็จะเจ็บเข่าเจ็บขาก็
ขนาดใหญ่ อย่างที่ผมเห็นว่าพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อกางเบาะแถว 3 แล้วเนี่ย
เปลี่ยนเป็นตัวบุนุ่มแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนบูชเกียร์ใหม่นะครับ เป็นแบบทองเหลือง
ใหญ่ ใช้ได้เลยแล้วก็สามารถที่จะปรับพับได้
ของเดิมนะครับยัง อยู่ในสภาพดีอยู่แต่อายุรถเนี่ยตั้งแต่ปี 15 90,000 โลนะครับ ก็แนะนำว่าเปลี่ยน นี่จอ Android นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานจอ
ดีเลย
Android กัน
ก็เบาะแถว3
ตัวจอนะครับเป็นตัว RAM 8 CPU US 7862 2.0 กิกนะฮะ RAM 8 ROM 128 2K ระบบเดิมใช้ได้ครบ กล้องรอบคันนะครับ กดเรียกได้เลย ที่กระพริบนะครับ เพราะว่าไฟที่ร้านเป็นแบบ LED นะครับ
เป็นอย่างไรจะล็อก
ภาพมันก็จะกระพริบ เวลาเข้าโหมดกล้องเสียงจะเบาลงให้นะครับ
ช่างไว้ดี มาเข้าไปที่ตำแหน่งเบาะแถว2ด้านขวาที่เราพับเบาะแถว 3ไว้ก่อน
เข้ากล้องถอย ใช้งานได้ครบนะครับ
เราต้องขยับเบาะแถว
ติดตั้งไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ
พอสมควรเหมือนกันนะ
งานเก็บงานให้เรียบร้อยเรื่องชุดสายต่างๆนะครับ
นี่นะท่านผู้ชมเห็นนะนี่พับมา
เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆได้เลย อันนี้เราดูทีวี YouTube อยู่นะฮะ
แล้วถ้าเราจะใช้งานจริงถอยไป
เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจาก Hotspot หรือใส่ซิมก็ได้
จะถอยได้ระดับไหนมาดูกัน นะครับ
หัวท้ายตายก่อน อันนี้เรา ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนะครับ แล้วก็กดเล่น
เอาต้มยำกุ้งแม่น้ำหม้อไฟหนึ่งครับ
ตัวนี้
แล้วก็ผัดผักบุ้งทอด
เขาเลยจะ120นะฮะ เล่นได้ทั้งจอหน้าและจอหลัง จอเพดานเปิดออกมา ก็เชื่อมต่อนะครับ
เจอกันวันนี้นะครับทุกวันจันทร์ครับ
เล่นได้พร้อมกันเลย
นะครับเกมโชว์ที่เป็นหัวต้องตายต้องตายแต่ของรอบสองคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือคนที่ใครคนสุดท้ายเข้าสู่รอบแจ็คพอตคนเดียวเท่านั้นรอบแจ็คพอตของเรานะครับสนับสนุนโดยช็อปกับร้านที่รู้ใจช็อปสบายใจที่ไลน์ช้อปปิ้งอ่ะมาดูผู้แข่งขันเริ่มต้น 9 คนของเราก่อนวันนี้นะครับเชิญครับ
เปลี่ยน track เดินหน้าได้นะครับถอยหลังได้ได้ครบทั้งหมดไม่มีปัญหา โอเคไปอย่างเร็วนะครับมีแอปดูทีวีออนไลน์ เดี๋ยวกลับไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ร้านก่อน มีลูกค้าเอามือถือไปด้วย นี่ครับ
2562 และวันกองทัพไทย
ตอนนี้เป็น
ณ ศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี
สวนสนามอยู่นะครับ
นับเป็นครั้งแรกที่มีการสวนสนามของสัตย์ปฏิญาณตนร่วมกันระหว่าง 2567 นี้ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ
โอ้นี่ครับ สีสันสดนะครับดูชัดๆนะครับแบบฐานราชองครักษ์นะครับดูชุดนะฮะ
26 กรกฎาคม 2567 ถือเป็นโอกาสอันสำคัญยิ่งของหน่วยทหารรักษาพระองค์
ไปมีช่องสปอร์ตนะครับ Channel ตัวนี้ก็มีดูหนังนะครับ Ufix สามารถรับชม หนัง เรื่อง หรือหนังซีรีส์ก็ได้นะครับ เราฟิลเตอร์เลือกเอา ครับรับชมฟรี ก็จะดูเป็นรายการที่มันดูฟรีทั้งหมดนะครับ โอเค YouTube ตัวนี้ถ้าลูกค้าเป็นพรีเมียมก็ใส่ Account เป็นพรีเมียมได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแก้ ไม่รู้จะโดนล็อกหรือยังนะครับ เรียบร้อยน่าจะโดนล็อกเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้โดนล็อกไปเรียบร้อยนะครับในส่วนของ YouTube ตัวแก้ แล้วตัวจอมีระบบ DSP นะครับ ก็สามารถปรับแต่งเสียงได้ ประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับส่วนจอแล้วก็มีกล้องบันทึกนะครับเส้นที่มา A500S ก็เป็นตัวกล้องที่ติดประจำที่ร้านนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อกับมือถือผ่านแอปพลิเคชัน 70 mai ได้เลยการติดตั้งนะครับ ก็เก็บงานสายให้เรียบร้อยนะครับ ด้วยกิ๊บรัด สายไม่ระยงระยางแล้วก็ใช้เป็นชุดฟิวแท็บเก็บซ่อนนะครับ ด้านใน มันซ่อนด้านในไว้ทั้งหมดเลย แบบนี้ ก็ สนใจติดตั้งนะครับจอ Android High Spec Accessory ต่างๆ กล้องบันทึกระบบเครื่องเสียงฝาท้ายไฟฟ้าโช้คฝากระโปรง อ๋อทีนี้นะครับมี USB ชาร์จด้วยนะครับ ที่จะติดเพิ่มขึ้นไปก็เป็น Type C แล้วก็ USB A นะครับแบบ Fast Charge PD เลย QC 3.0 ตรงกลางเป็นแสดงวัดโวลต์ให้นะครับ ดูแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ จำๆใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เป็นระบบ super fast ด้วยนะครับ super charge ด้วย สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อได้เอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับ หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 ทุ่มลม 18 ได้ครับ ขอบคุณเฮียสันติ